สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็คือต่อเติมจากคลิปที่แล้วนะครับ ในการเทพื้นนะครับผม อัตราส่วนในการผสมนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ข้างกระสอบปูนนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะผสมเลยก็ได้นะครับ ถ้าเพิ่มความแข็งแกร่งแข็งแรงของพื้นที่เราเทขึ้นมาก็อัตราส่วนก็จะเป็นปูน1ลูกนะครับ ทราย8คุถังนะครับ แล้วก็น้ำพอประมาณนะครับ น้ำนี่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูที่ทรายนะครับ ถ้าทรายเปียกก็จะใส่น้ำน้อยหน่อยนะครับ ถ้าทรายมันแห้งเกินไปก็จะใส่น้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ พอผสมปูนทรายเข้ากันแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะผสมน้ำพอผสมน้ำเสร็จปุ๊บก็จะเพิ่มเติมหินนะครับ หินอัตราส่วนก็อยู่ที่เราต้องการนะครับ พอผสมเสร็จปุ๊บก็ทำการเทนะครับ เท แล้วก็ปรับระยะด้วยสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมก็จะทำการรีดนะครับ พอได้พื้นเสมอกันแล้วก็จะรอให้ปูนเซตตัวนะครับ พอเริ่มเซตตัวเสร็จปุ๊บก็จะใช้เกียงนะครับ เป็นเกียงพลาสติกนะครับ ในการขัดก่อนนะครับ ในรอบแรกนะครับ อันไหนเศษหินที่มันไม่ลงก็ใช้ค้อนนะครับ เคาะลงไปนะครับ พอเริ่มแห้งดีแล้วก็จะใช้เกียงเป็นเกียงไม้นะครับทำการปั่นปูนนะครับ ตามด้วยฟองน้ำขัดหยาบนะครับ พื้นตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องครัวนะครับ ใช้สอยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณตามภาพนะครับ งานปูนก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็คือต้องรอให้ปูนเซ็ตตัวมันถึงจะทำการปั่นได้นะครับ ก็ตามภาพตามวิดีโอที่ใช้เลยนะครับ ก็ทำกันจนมืดค่ำนะครับ ทีมงานช่างเราก็ทำการปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ทีมงานนายช่างใหญ่นะครับ ก็สู้ๆทุกภารกิจอยู่แล้วนะครับ ตัวที่น้องเสื้อเขียวทำการขัดอยู่ก็คือเป็นเกียงพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเบานะครับ สามารถปั่นได้ ขอบคุณที่รับชมครับ